เจ้ายิ้มเจ้าแย้ม แก้มเหมือนมาลา
สวัสดีครับผมชายครับ ครั้งแรกที่จะเจอแก้วตาเนี่ยก็จะเป็นครั้งที่ผมกลับมาจากเมืองนอกนะครับที่เพิ่งเรียนจบ แก้วตามาลำฉุยฉายให้ผมดูเป็นความทรงจำที่จำได้ตลอดไม่เคยลืมเลยรอยยิ้มของแก้วตาที่ผมได้เห็นในครั้งนั้นเนี่ย ทำให้ผมมีความสุขมาก และหลังจากนั้นผมก็ได้เจอแก้วตาเพราะว่าแก้วตาเนี่ยเป็นเพื่อนของฤดีน้องสาวของผมถ้าถามว่าแก้วตาเป็นคนยังไงเนี่ย แก้วตาเป็นคนที่น่ารักมากจิตใจดีแล้วก็สุภาพมากครับ น้องสาวของผมเองครับ ฤดีเนี่ยเป็นเด็กแสบ แต่ก็เป็นคนที่เชื่อฟังพ่อแม่และก็เชื่อฟังผมนะครับฤดีมี ความร่าเริงในตัวเองค่อนข้างเยอะฮะแล้วก็เป็นเด็กใฝ่ดีถ้าใครได้รู้จักเนี่ยจะต้องรักฤดีแน่ๆ ฤดีกลัวโสภีเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมเพราะทั้งฤดีและก็โสภีเนี่ยเป็นน้องของผมโสภีก็เป็นน้องที่สนิทกันมากๆทางพ่อแม่นะครับแล้วเราก็ได้เจอกันบ่อยตั้งแต่เด็ก เราก็ยังไม่เคยเข้าใจเลยว่าทำไมฤดีถึงกลัวโสภีโสภีที่ผมได้เจอเนี่ยน้องค่อนข้างเป็นคนน่ารักนะฮะแล้วก็เราจะได้เจอตามงานสังคมเป็นส่วนใหญ่น้องเขาก็จะมีความโดดเด่นในงานสังคมนะฮะแล้วก็เป็นน้องที่น่ารักมีความมั่นใจในตัวเองซึ่งทางพ่อแม่ของผมและก็โสภีเนี่ยครอบครัวเราสนิทกันมาตั้งแต่เด็กแล้วเราก็เจอกันมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ ไม่เชื่อนะครับเพราะว่าถ้าสิ่งลี้ลับมีจริงเนี่ยผมอาจจะต้องเคยเจอมาแล้วเพราะผมไม่เคยได้เจอหรือมีสัญญาณว่าจะมีความคล้ายคลึงที่จะได้เจอเลยครับ ผมเชื่อว่าชาติหน้ามีจริงนะครับ อย่างหนึ่งที่ผมอยากขอก็คืออยากให้ทุกคนจำผมได้ และก็อยากให้ผมจำได้ว่าในชาติก่อนเนี่ยผมเป็นใครแล้วก็เกิดมาเจอกับใครบ้างที่เราเคยเจอกันเมื่อชาติก่อนมันคงจะสนุกดีนะครับถ้าวันหนึ่งเราเกิดมาอีกชาติหนึ่งแล้ว เราได้เจอกับคนที่เรารู้จักในบทบาทที่ต่างไปจากเดิมความสัมพันธ์ที่ต่างไปจากเดิม ความรักของผมนิยามของผมคือการให้ครับเพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่ เราอยากให้ใครสักคนโดยที่เราไม่ได้หวังอะไรตอบแทนเนี่ยผมรู้สึกว่าตรงนั้นแหละคือความรักเพราะว่าความรักเป็นการให้โดยไม่ได้หวังอะไรตอบแทนอยู่แล้วครับ หลังจากที่กลับมาจากเมืองนอกก็คงจะมาช่วยทำธุรกิจที่บ้านต่อครับแล้วก็ส่งฤดีน้องสาวตัวแสบของผมเนี่ยเรียนตามที่น้องเขาต้องการครับแล้วก็อยากดูแลแก้วตาด้วยเพราะว่าแก้วตาก็เป็นเหมือนน้องอีกคนนึงที่ผมรักแล้วก็เอ็นดูครับ อยากให้ทุกคนนะครับมาติดตามดูเรื่องราวของชายนะครับว่าหลังจากที่ชายกลับมาจากเมืองนอกแล้วเนี่ยจะต้องพบเจอกับอะไรบ้างรวมถึงการที่ชายได้มาเจอกับแก้วตาเรื่องราวจะเกิดอะไรขึ้นบ้างต้องมาติดตามกันนะครับ